ร้านอาหารชื่อดังของเกาะช้างแล้วก็วิวสวยนะคะ มีหลายเมนูเลย บุกไปข้างในกันเลยค่ะว่า มีเมนูอะไรให้พี่บอยได้ทานบ้าง แล้วก็ อร่อยจริงไหม ว้าว เข้ามาเย็นฉ่ำมากเลย แล้วก็เขา decorate แต่ง ประหนึ่งแบบว่าร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ โอ้โห น่ารักมากร้าน โอ้ร้านเขาจะเป็นแบบเหมือน ไม่มาทานอาหารก็เป็นคาเฟ่ได้อุ้ยทำไมคนดูแลหน้าตาดีจังเลยอ่ะ
ขอบคุณครับ
<laughs> สวยมากเลยดูข้างบนสิเป็นร่มสีทองอ่ะ
ทำเครื่องดื่ม
เก๋มาก อาหารลงเลยหิวแล้ว วิวสวยแบบนี้
ได้ครับ
ว่าจะมาแป๊บเดียวเสร็จต้องมาอยู่นานแล้วเพราะสวยจริงๆ ร้านดีมาก นี่คือเลอเจ้าจอมหนึ่งในร้านดังมากๆ ของเกาะช้างดังจนเราต้องมามารีวิว สมกับคำว่าเลอเจ้าจอม เพราะว่าเลอค่ากับการ decorate food stylist ของเขาก็คือ the best มาก นี่เป็นอเมริกาโน่ นะคะ น้ำผึ้ง honey อ้าว นี่มี honey ตรงนี้เขาต้องกินได้นะอันนี้เขากินได้นะ อืม ชื่นใจอ่ะ เวลาเสิร์ฟจะต้องแบบละเมียดละมุนมากเลยนะ
ใช่ครับผม
อ้าวโหเขามีเขามีอู้เขามีแล้วโอ้เขาจะต้องมีวิธีการใส่ นี่คือทีรามิสุเหรอคะ
โอ้
อุ้ย
เป็นไง
อร่อย
ตัวทีรามิสุนี่อบอบควันอะไรมาครับพี่
อันนี้จะเป็นไม้แอปเปิลครับ
อืม
อร่อยมาก
เป็น refreshment ครับ จะเป็นผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ปั่นรวมกันครับ
อ่าเบอร์รี่ปั่น
ใช่ครับ แล้วก็ใส่น้ำผึ้งแล้วก็มีโยเกิร์ต
กินได้ทั้งเกาะช้างเลย เพราะว่าดูขนาดเธอ
อันนั้นจะไม่มีน้ำตาลนะครับ เหมาะกับพี่บอย
อืม
ใช่ครับ
แต่ปีทองปลุกเสกมาเรียบร้อย สดชื่นมากเธอ แล้วร้อนเข้ามาก็คือแก้วเดียวอยู่นะคะ อืม ดูจัดเรียงอาหารมาก็คือน่ารัก น่ารักเวอร์ เปิดมากี่ปีแล้วคะ
ห้าปีครับผม
เปิดมาห้าปีแล้วเฮ้ยเปิดก่อนโควิดแป๊บเดียวเนาะลันเตาหมูสับผัดกะปิเกาะช้างที่มันชูความเป็น local food ไม่รู้จะกินอะไรก่อน เพราะว่า Food Stylist จัดมาได้แบบดีงามดีไซน์สวยมากเลยนะคะ นี่คือเลอเจ้าจอมร้านอาหารชื่อดังบนเกาะช้างที่ ใส่ทั้งเรื่องของ art design ฝีมืออาหาร decorate มาร้านนี้แล้วเพลินตาทุกอย่าง จัดตกแต่งร้านดีวิวสวยมากริมทะเลนะคะ บนเกาะช้าง แล้วก็อาหารฝีมือจริงๆอ่ะอันนี้นะคะเขาบอกว่าเขาไม่ใช้น้ำตาล เพราะว่าใช้น้ำตาลความหวานจากผลไม้แห้ง ไก่ ถอดกระดูกหมดแล้วนะคะ อันนี้มัสมั่นแกะอันนี้เป็นกะปิเกาะช้าง อร่อยมากทำไมกะปิเกาะช้างอร่อยอ่ะ
ทะเลมันสะอาดครับ เพราะมันไกลจากชายฝั่งครับ
อืม
ทีนี้ครับ ก็จะไม่มีมลพิษ มันทำให้กะปิมันแบบใสตามันจะไม่ดำ
อืม อืมและมีความแบบกลิ่นอ่ะ มันเป็นกลิ่นเฉพาะตัวแบบ หอมนุ่ม เชฟเก่งมากอะผัดได้ดูผู้ดีมาก แล้วก็จังหวะในการผัดความร้อนเนี่ย เขาทรงเสน่ห์ของซีฟู้ดเอาไว้ไม่แห้งนะ แล้วก็ไม่ได้แบบ ดู ดูหดไปหมด หมึกชิ้นใหญ่มาก เฮ้ย หมึกสดมากเธอ
ครับ อันนี้ใช้ของชาวประมงที่นี่หมดเลยครับ
หมึกสดมาก สดถึงขั้นแบบ กัดไปคำแรกรู้เลยว่า โอ้โห จะบอกว่าผัดพริกก็ไม่ใช่ มันมีเสน่ห์อ่ะ
อันนี้เป็นเป็นสูตรของที่ร้านครับ จะใช้เป็นผัดกับผลไม้อบแห้งครับ มันจะมีความหวาน
อืม
แล้วก็จะใส่เหล้าลำครับ
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดชอบรสจัดก็จะมีเลมอนให้ลูกค้าก็บีบใส่นะได้เลย
พอดีแล้ว
ครับ
เราว่าเมนูนี้ฝรั่งกินได้ แล้วฝรั่งที่แบบ เปิดใจกินเผ็ดอ่ะ โอตาเตะ โอตาเตะ
โฮทาเตะ
กินไหมไม่รู้ว่าหอยเชลล์อ่ะ อืม อะไร อืม เฮ้ย ถ้ามาเกาะช้างต้องกินนะร้านเนี้ย มาไก่บ้าง อันนี้เขาบอกว่าเป็นไก่เขา
ทอดน้ำปลาทอดน้ำปลานะ
ไก่ธรรมดาเลยเธอ แต่ว่าเขา
ล็อกกระดูก
เลาะเอาทุกอย่างข้างในออกหมดแล้ว
อืม
ไก่ทอดรสเดียวกับฉันทำเลย
เนาะ
อร่อยมาก มัสมั่นแกงแก้วตาหอมยี่หร่ารสร้อนแรง
อืม
ชายใดใกล้เกินแกง
มีลงไหล
ไม่ลงไหน ไฟฝันหา ทำยากนะเธอ มันต้องอมเปรี้ยวจากส้มมะขาม แล้วก็ละมุนจากกะทิ แล้วมันต้องพริกแกงถึงเครื่องเทศต้องปรุง ต้องตำให้มันมี น้ำมันของเครื่องเทศออกมา แล้วก็เอาไปคลุกบนกะทิให้มันแตกมันแล้วใส่เนื้อสัตว์ลงไป เจ้าของร้านไม่ยืนเฝ้ากูมาก
ก็รส
อะไร
ไม่อร่อยด่าได้นะครับ
เฮ้ย อร่อย อร่อยเลยเธอ พี่บอยเนี่ยเป็นคนที่เกิดในครอบครัวทำกับข้าวภาคกลาง เพราะฉะนั้นเนี่ย อาหารภาคกลางเนี่ย ถ้าพี่บอยไปชิมแล้วพี่บอยบอกอร่อยคืออร่อย มัสมั่นบางที่ทำเนี่ย เปรี้ยวนำมาก่อน บางที่หวานนำมาก่อน แต่อันเนี้ยใช้คำว่าละมุนลิ้น มันกลมกล่อมไปหมดเลย ไม่มีตรงไหนโดดออกมาเลย
เติมค่ะ
อืม อันนี้ดีมาก เธอไม่ใช่คนตราดถูกไหม
ใช่ครับ ไม่ใช่อยู่กรุงเทพครับ
เออเหมือนพี่บอย พี่บอยก็ไม่ใช่คนตราด แต่พี่บอยหลงเสน่ห์จังหวัดตราด
ใช่ครับ
ขอบคุณคุณที่ทำให้ตราดมันมีของดีแบบนี้ เราร่วมกันสร้างความภูมิใจให้กับจังหวัดตราด จังหวัดเล็กๆที่บางคนมองข้าม บางคนนับมาจังหวัดเนี่ยไม่รู้จักตราดคืออะไรด้วยซ้ำรู้จักแต่ช้าง รู้จักแต่เกาะช้าง รู้จักแต่เกาะกูด ขอบคุณคุณที่ รังสรรค์อาหารแล้วก็อยู่ในร้านที่มัน the best ประทับใจในความตั้งใจของคุณ เขาลงทุนเป็นร้อยร้อยล้าน ทั้งซื้อที่ทั้งรังสรรค์อาหารมันไม่ได้ง่าย อืม
ผัดพริกแห้งครับ ตัวนี้ใส่เป็น dry tomato มีความเปรี้ยวตัดครับ เวลา
Dry tomato แซลมอนฉันขอกินตรงนี้มีไข่ อืม เบคอนนิดนึง อืม อืม ดูหน้า ไม่ต้องบอกใช่ไหมว่าอร่อยป่ะ คุณเรียนจบอะไรมาทำไมคุณทำกับข้าวอร่อยกันอย่างเงี้ย
ผมจบอาหารและโภชนาการครับ
อืม ที่ไหน
วิทยาลัยอาชีวศึกษาสวภาครับผม
อ่าเสาวภาไงสนามหลวงนะ
ค่ะ
โรงเรียนนี้เขาเป็น ห้องเครื่องในวังนะจ๊ะถูกไหม
ใช่ ใช่ครับ
ไม่เสียแรงพี่ถึงถามว่าคุณจบอะไรมา เพราะว่า ไทยก็คือไทยมีความเป็นไทยมากแล้วรสชาติพี่จะบอกให้คุณจัดแต่งอาหารเป็นฟิวชั่น
ครับ
แต่รสชาติอาหารคุณไม่ฟิวชั่นอันนี้ชื่นชมนะ อ่ะอีพวกนี้นั่งดูอยู่ในกลืนน้ำลายนะที่พูด เธอ อาหารฟิวชั่น decorate ฝรั่ง จัดแต่งมีนู่นมีนี่รสชาติไม่ฝรั่งนะคะ โคตรไทยภาคกลาง ละมุนหมดเลยจานนี้ตอนแรกในใจคิดจะมาเสิร์ฟ ฟิวชั่นมากๆเฮ้ย คุณใช้น้ำมะขามได้เก่ง
ครับ
อันนี้คนกินไม่ได้คนทำทำเป็นบางอย่างแต่ไม่เก่งเท่าคุณแต่กินปุ๊บรู้เลยว่าโอ้โหฝีมือแม่งดีว่ะ น้ำมะขามเนี่ยยากนะ
ครับ
การใช้น้ำมะขามในอาหารไทยเนี่ยไม่ง่ายนะเพราะมะขามไม่ใช่น้ำปลาและมะขามไม่ใช่แอนโชวีที่จะตวงได้
ใช่ครับ
มะขามแต่ละฝักเปรี้ยวไม่เท่ากันความสดไม่เท่ากันความอะไรเนี่ยนะ
ครับ
เก่ง เก่งมากชื่นชมคุณนะ ขอบคุณที่ชวนพี่บอยมากินอาหารแบบนี้ไม่คิดว่ามันจะมีอาหารดีๆแบบนี้บนเกาะช้าง ถ้าเกิดคุณอยู่ที่ฝั่งอ่ะมาง่ายๆพี่บอยจะแวะกินบ่อยๆเลยแต่สุดท้ายที่อยากให้มานั่งตรงนี้ไม่อะไรอยากจะชื่นชมคุณว่า
โอ้ขอบคุณครับ
คุณรักอาหารไทยคุณอนุรักษ์ความเป็นไทยคุณภูมิใจในถิ่นกะปิ คุณเอาของดีในชุมชนมาใช้อันนี้พี่บอยชื่นชม แวะมาอันนี้ไม่ได้โอเวอร์ไม่ได้รับเงินเขามาพูดพูดจาก heart พูดจากหัวใจว่ามันดี อันนี้สิ่งที่อยากจะพูดคือมันดีมันดีเพราะว่าทุกจานที่มันออกมาเนี่ยมันมาจากวิญญาณของคนทำอาหารและคนรักการทำอาหารทุกๆจานมันคือวิญญาณคือความตั้งใจที่เชฟและคนที่อยู่ในร้านนี้เขารังสรรค์ออกมา
ครับขอบคุณครับ
ไม่ต้องร้องไห้นะ
ครับผม
เฮ้ยดีจริง
ขอบคุณครับขอบคุณ
ชื่นชมคุณ
ครับ
รักษาเอาไว้นะ
ครับ
สำหรับความดีงามของอาหาร
ครับผม
ชื่นชมที่คุณไม่ได้เอาอาหารไทยไปฟิวชั่นจนลืมรากของความเป็นรสชาติแห่งความเป็นอาหารไทยคุณใส่ความ
อืม
เป็นไทยแท้เอาไว้เยอะมาก
ขอบคุณครับ
ชื่นชม
จะลอยแล้วฮะ
นะ
จะลอยแล้วครับ
เออมันอร่อยมันดีมันดีก็ว่าดีไง